สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันอังคารนะเออ มาดูกันว่าสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร มีข่าวดี มีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะ โอ้โห ความผูกพัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ เดี๋ยวขออีกสักสองใบแล้วกันนะคะ เพื่อความชัดเจนนะ โอเค โอเค ชัดเจนละ ชัดเจนละ อ่า ชัดเจนละ นี่คนที่เกิดในวันอังคารนะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้นะ คนที่เกิดในวันอังคารต้องบอกเลยว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์มากนะจ๊ะ เฮ้ย เพราะฉะนั้นขอให้พูดแต่สิ่งดีๆเข้าไว้นะ สื่อสารในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลเข้าไว้นะ คาดหวังสิ่งใดพูดในสิ่งที่คาดหวัง อะไรที่ไม่ต้องการ อย่าพร่ำบ่น เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ วาจาประกาศสิทธิ์ วาจา ศักดิ์สิทธิ์ วาจาทรงสิทธิ์ มีโอกาสได้ตามที่ปากพูด โอ้ยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากเป็นในเรื่องของการงาน อยากได้งานก็ขอให้พูดว่ามีโอกาสได้งาน ได้งานแล้ว ได้งานแน่ ได้แน่ๆนะ หรืออยากจะเจริญเติบโตก้าวหน้า ก็ต้องบอกว่ามีความคืบหน้า มีการเจริญเติบโตแน่นอน หรือถ้าเกิดอยากค้าขายดี ก็ต้องบอกว่าวันนี้รวย วันนี้ขายดีจังนะ สื่อสารแต่สิ่งที่เป็นพลังบวกเข้าไว้ค่ะนะ พลังบวกนะ หรือว่าเป็นสื่อสารในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ก็ต้องบอกว่า ได้รับเงินได้รับทองขอบคุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้นะคะ พยายามสื่อสารแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ เพราะทันทีที่เราพูดถึงสิ่งดีๆ เราจะได้รับสิ่งดีๆ มันเหมือนกับวาจาของเราช่วงเวลาเนี้ยประกาศสิทธิ์หรือว่าศักดิ์สิทธิ์นะส่งตรงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้และให้ตามที่วาจาเราเอื้อนเอ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อย่าบ่นกลนด่าเลยนะคะ ขอบคุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ แล้วสัปดาห์นี้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณพูดในสิ่งที่ไม่ดี คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้วาจาประกาศสิทธิ์นะพยายาม เพราะฉะนั้นพยายามพูดถึงสิ่งดีๆเข้าไว้นะ นึกถึงสิ่งดีๆเข้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะ ก็ต้อง พูดถึงสิ่งดีๆเข้าไว้ หรือมีการสื่อสารกันในทิศทางที่ดี แล้วความรักจะดี แต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีอาจจะนำพามาซึ่งความขัดแย้งนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่วาจาประกาศสิทธิ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์สุดๆ พยายามพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วความดีจะทำให้ดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้ดีทวีคูณเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ